ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดูนะคะ แต่ละคู่นะคะ เขาเดินนะคะ แข่งกันค่ะ มีนะคะ พี่ช้างไทยนะคะ กับพี่วัวนะคะ คู่กัน แล้วก็พี่คิงคองนะคะ กับพี่ช้างแมมมอธนะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะ เป็นพี่วัว แล้วก็พี่ม้าลายนะคะ คู่กันนะคะ นี่ เดี๋ยวดูสิ แต่ละตัว หน้าตาพร้อมกันขนาดไหน นี่ โอ้โห เป็นคู่แข่งที่สมศักดิ์ศรีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ มาช่วยกันเชียร์ดีกว่านะคะว่าใครนะคะ คู่ไหนนะคะ จะวิ่งได้แบบสนุกสนานกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นี่ค่ะ เรามาดูคู่แรกกันเลย พี่ม้าลายนะคะ กับพี่วัว อ่า อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ มาค่ะ นี่ คู่แรกก่อนเลย โอ้โห โอ้โห พี่ม้าลายอย่าเดินตัดหน้าพี่วัว นี่ โอ้โห อย่าเดินเบียดกันสิคะ นี่ มาเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ มาเลย ใครชนะนะ ระหว่างพี่ม้านะคะ กับพี่ควายนะคะ มาดูกัน นี่ โอ้โห อ่า โอเคค่ะ สรุปว่าสูสีนะคะ คู่นี้ นี่ค่ะ เดินกลับ โอ้โห ค่ะ เรามาดูนะคะ พี่คิงคอง กับพี่ช้างแมมมอธนะคะ นี่ นี่ พี่คิงคอง โอ้โห ส่วนพี่ช้างแมมมอธขู่ไปแล้ว อ่า โอเค มาเลยค่ะ โอ้โห คู่นี้ เอื่อยพอกันเลยนะคะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่ไปไหนเลยเนี่ยค่ะ เอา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  โอ้โห เอื่อยพอกันเลยค่ะ เอื่อยพอกันเลย อ้าว พี่ช้างแมมมอธ อ่า มาดูดิ มาดูดิ โอ้โห สรุปนะคะ พี่ช้างแมมมอธของเรานะคะ นี่ เป็นผู้ชนะไปแล้ว นี่ค่ะ โอ้ เก่งมากเลยค่ะ พี่ช้างแมมมอธนะคะ นี่ อ่า เดี๋ยวเรานะคะ มาดูคู่ต่อไปนะคะ ช้างไทยนะคะ สีเงินนะคะ กับ พี่วัวของเรานะคะ อ่า โอ้ อันนี้ มาดูกันเลย นี่ โอ้โห สูสีมากเลยค่ะน้องๆ โอ้โดน โอ้ยเดินเดินเดินไปไหน เดินไปไหนเราน่ะ เดินไปไหน อ่า มามามา โอ้โห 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 อ้าว เดินกันไปคนละทิศละทางนะคะ คู่นี้นะคะ นี่ โอ้โห โอ้โห พี่ช้างเกเรนะคะ ไปสับตูดพี่วัวเมื่อกี้ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้โห พี่ช้าง พี่ช้างแพ้แล้วนะคะ สรุป กลับแล้วค่ะ สรุปนะคะ พี่วัวนะคะ พี่วัวของเรานะคะ เป็นผู้ชนะไปเลย โอ้โห พี่ช้างไม่ทันแล้ว พี่ช้างเดินไปไหนเนี่ย เดินมั่วไปแล้ว โอ้ วันนี้นะคะ สัตว์ทั้งหลายนะคะ ช้างม้าวัวควาย ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันค่ะน้องๆ ติดตามกันไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้พี่ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ